ครับพี่น้องครับกราบสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามและก็ให้กำลังใจช่องอิสานบ้านน้อยมาโดยตลอดครับ กับพอกันนี้แล้วครับกับช่องอิสานบ้านน้อยจานบอยคนเก่าครับมื้อนี้มา คัดไส้กบครับพี่น้องเป็นหยังคือคัดครับ ปัญหาคือ กบนะครับ ที่ โตขนาดบ่เท่ากันพี่น้องเบิ่งนะครับ โตขนาดบ่เท่ากันปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นอนครับนี่กบน้อยกบน้อยอยู่ที่ตัวละสองบาทนะครับนี่ ตัวสองบาทนะครับจะอยู่ประมาณ ซ้ำเขียดอีโมนะครับนี่ใส่สองบาท นะครับบ่อนี้นี่รุ่นใส่สองบาททั้งเบิดครับแต่ที่นี่มันจะมีตัวใหญ่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับตัวใหญ่ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยใส่นี่แหละครับนี่นี่เห็นไหม ใส่นี่แหละครับปัญหานี่คือจะมากินตัวน้อยๆนี่ครับตัวน้อยที่มันรุดใส่เนี่ย นี่ครับเราต้องใช้วิธีการคัดแยก ไว้นะครับ ต้องคัดแยกครับต้องมั่นเบิ่งกบนะครับพี่น้องตัวใดใหญ่ผิดสังเกตก็ต้องเอาออกครับ กระสันกบเราจะบ่เสมอครับแล้วก็ปริมาณกบก็จะลดลงเรื่อยๆเพราะว่ามันตามกิน นี่ จับไว้ก่อน นี่ครับตัวใดใหญ่ๆเอาออก ใหญ่เลื่อนหมู่เขาเนี่ยเอาออกเลยครับ นี่ เอา ตัวใดใหญ่เลื่อนหมู่เขา นี่เห็นปะนี่ครับเอาออกเลยนี่ใหญ่แห้ง ปัญหาการกินกันก็จะบ่เกิดครับ โอ้โอ้เร็ว ภาพอาจจะทรายแน่เด้อพี่น้องครับ นี่มาท้องปุ้งๆนี่คือกินแล้วเด้พี่น้อง นี่ท้องที่ปุ้งๆนี่กินแล้วครับนี่ กินน่าจะกินได้โตหนึ่งถึงสองโตครับ แต่เขากินครับครับกบตัวนี้ถ้าได้กินแล้วกินเตลิดเตเลยเลยพี่น้อง บ่สนใจหัวอาหารนะครับกินแต่กบอย่างเดียว รอกินกบเพราะว่ากบเป็นสัตว์กินเนื้อ ครับผมเดี๋ยวขอเวลาในการ คัดใส่กบจักหน่อยเนาะพี่น้อง ครับผมก็คัดมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับพี่น้องก็เบิดแล้วครับพี่น้อง ต่อไปก็เหลือแต่กบใส่เดียวกันครับอยู่นี่มีประมาณอ่าเกือบห้าร้อยตัวครับพี่น้อง นะครับจากที่เช็คไปแล้วนะครับ เป็นรุ่นหลังครับเป็นรุ่นหลังหมายความว่ารุ่นที่คัดออกไปรอบก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์บอยเอาไปส่งต่างจังหวัดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับรุ่นนี้คือรุ่นหลังที่มันออกเป็นโตไหมครับนี่เห็นไหม นี่ นี่ครับพี่น้อง เพิ่งที่ละนี่ตัวใหญ่ครับนี่ เนี่ยตัวใหญ่ที่มันเกินหมู่ครับถ้าพี่น้องบ่คัดนะครับ รุ่นนี้กัดเบิดแถวมีเกิดมาตรง รุ่นนี้กินเบิดแท้ครับนี่พี่น้องครับ วิธีการนะครับ ถ้าพี่น้องมีบ่อหลายก็ นะครับมีบ่อหลายบ่อนะครับเอาเอาตัวนี้ไปพักไว้เลยครับ แล้วก็เลี้ยงปกติครับแต่ถ้าพี่น้องบ่มีบ่อ นะครับ ก็เอาไปไว้กับใส่ที่ เสมอกันนะครับเสมอกันแต่ว่าบ่แม่นใส่พอแม่พันธุ์นะครับ ตอนใส่นั่นนะกินเลยครับนี่มันจะกินรุ่นนี้ นะครับอีกวิธีหนึ่งครับที่พี่น้องอยากให้กบรุ่นนี้มันเป็นชุดเดียวกัน นะครับพี่น้องก็เอาไปพักในบ่อโดยที่บ่ต้องให้อาหารครับ เป็นหยังคือบ่ต้องให้อาหารนะครับบ่ต้องย้านว่าเป็นการทรมานกบครับคือเขากินกบไปแล้วครับอยู่ในตัวเขาเนี่ยมันมีตัวกบอยู่เป็นหัวอาหารอยู่ในในตัวเขาแล้ว นะพี่น้องก็ขังให้มันจ่อยครับ ขังให้มันจ่อยเพื่อที่จะให้รุ่นเนี่ย รุ่นน้องๆเขาเนี่ยครับให้ใหญ่ทันรุ่นรุ่นรุ่นพี่เขาเนี่ย นี่ครับนี่ให้รุ่นนี้ใหญ่ทันครับใหญ่ทันรุ่นนี่นี่ นะครับหันโตท่อกันปุ๊บนะครับเฮารุ่นนี้นี่คือต้องอดหัวอาหารอย่างเดียวนะครับรุ่นนี้ทางนี้ อดไปเลยครับบ่ต้องย่านเขาตายครับเขาบ่ตายหรอกครับ นะครับอด อดไว้จนไส้มันท่อกันครับนี่ ใส่ท่อกันแล้วบาดนี้จึงเอามาลงครับมาลงใส่กันวิธีการนะครับในการที่ที่คัดแล้วก็ให้เป็นรุ่นเดียวกันอยู่น้ำกันนะครับกับอีกวิธีหนึ่งก็คือบ่ต้องบ่ต้องไปให้รุ่นนี้อยู่เลยนี่ รุ่นนี้คือเอาไปแยกเป็นรุ่นเดียวกันเลยแล้วก็เลี้ยงทรงไปเลยนะครับนี่คือวิธีการนะครับในการคัด ก็ คลิปนี้ก็ฝาก นะครับไว้เพียงเท่านี้เป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะจากประสบการณ์ของจารย์บอยครับฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับช่องอิสานบ้านน้อยจารย์บอยคนเก่าครับผมบรรยากาศเช้าๆก่อนไปเฮ็ดงานครับพี่น้องครับฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เด้อครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้จารย์บอยครับสำหรับคลิปนี้ก็ กราบสวัสดีครับ